สวัสดีค่ะ ตอบคำถามของพี่ท่านนี้นะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ที่หน่อยทำคลิปว่าการเป็นผู้หญิงใจกว้างใจกว้างเนี่ยให้มันมีเสน่ห์เนี่ยต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็มีคำถามนี้เข้ามา ก็เลยอยากจะมาตอบให้กับทุกๆคนเนี่ยนะคะ ได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับสำหรับใครหลายคนนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านะคะ การที่เราเข้าใจอีกฝ่ายนะคะ แต่ว่าเรายอมรับไม่ได้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเราใจแคบไหมนะคะ ในที่นี้ที่หน่อยพูดไปในคลิปที่แล้วก็คือ การที่เราเป็นคนใจกว้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทนนะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ เราเข้าใจเขาแล้ว แต่ว่าเราต้องยอมทนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราเป็นคนที่จะมีสิทธิ์เลือกนะคะ ที่จะ ให้มันเป็นผลลัพธ์ในชีวิตเรา เช่นสมมติคู่ชีวิตใช่ไหมคะ ถ้าคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนใจโลเลนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตนะคะ พ่อแม่ของเขาแยกทางกันหรือว่าโดนเลี้ยงดูมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเป็นนิสัยแบบนี้ แต่นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันกับเขานะคะ แล้วเรารับไม่ได้เนี่ยนะคะ เราก็มีสิทธิ์เลือกที่เราจะเราจะอยู่หรือไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่ควรลด มาตรฐานของตัวเราว่าเราเนี่ย คือต้องได้แค่นี้แหละอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรายอมรับในความคิดเห็นนะคะ หรือว่าการเป็นตัวตนของคนคนนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครได้เลยนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้นะคะ นอกจากคนคนนั้นเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเข้าใจเขาแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในแบบของเราด้วยใช่ไหมคะ เราก็มีมุมมองของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราไม่ไปเกินสิทธิ์ของใครแต่ว่า ให้เรา control ตัวเองว่าเนี่ยฉันต้องการสิ่งสิ่งนี้แล้วก็เลือกนะคะ คนนะคะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ให้กลายมาเป็นโลกของเราเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกเท่านั้นเองก็ แนะนำแบบนี้นะคะว่าใจกว้างนะคะ ไม่เกี่ยวกับการยอมทน ถ้าวันนี้เรารับไม่ได้จริงๆในสิ่งที่คนคนนั้นเป็นอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่เราเป็นอยู่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกโลกของเราเหมือนกันนะคะ เพียงแค่เราอย่าไปเกินสิทธิ์ของใครนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ